บัดนี้เรามารวมกัน ก็เพื่อที่จะฝึกใจนี่แหละให้มันสงบ ให้มันตั้งมั่น ให้มันเข้มแข็ง เรียกว่าฝึกใจให้เข้มแข็งไปในทางดี เพื่อจะได้เป็นกำลัง ต้านทานต่อความชั่ว ไม่ให้ครอบงำจิตใจได้ เพราะดีกับชั่วเป็นคู่แข่งกัน มันมีใจ เป็นประธาน สุดแล้วแต่ใจน้อมไปทางไหนมาก มันก็ต้องปรุงแต่ง ทางนั้นขึ้น มาก ถ้าใจน้อมไปทางชั่วมาก ความชั่วมันก็ต้องเกิดขึ้นในใจมาก ใจก็มีกำลังอยู่กับความชั่ว คนที่มีความชั่วเป็นกำลัง ก็ทำความดีไม่ได้ ขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือว่า บาปธรรมแล้วนี่ มันจะไม่ส่งเสริม จิตใจของบุคคลผู้นั้นให้ทำความดีเลย มีแต่มันส่งเสริมให้ทำความชั่ว ถ้านึกว่าจะทำความดีแล้วก็อ่อนแอท้อแท้ใจ เพราะความชั่วมันครอบงำไว้ ถ้าใจชอบความดีมาก ชอบความเจริญ ด้วยบุญด้วยกุศล ตลอดถึงมรรคผลธรรมวิเศษ จิตมุ่ง ความหลุดพ้นจากกิเลสบาปธรรมจริงๆอย่างนี้ มันก็ต้อง น้อมใจไปในการกระทำความดี เข้มแข็งขึ้น ยังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดกับใจโดยตรงเลย แต่ทีนี้ คนส่วนมากนั่นนะ ตนเองแหละควบคุมตนเองไม่ได้ เพราะว่าจิตมีดวงเดียว จิตนี่ไม่ฉลาด เลยควบคุมตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้กิเลสตัณหาบาปธรรมมันครอบงำจิตใจเอา ดังนั้นนะ จิตใจนี่มันจึงได้อ่อนแอท้อแท้ ต่อการกระทำความดีทำข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ไม่ตรงต่อเวลา เป็นคนเฉื่อยชาอ่อนแอ เนี่ยอำนาจของกิเลสมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าอำนาจแห่ง กุศลธรรม ความดีต่างๆหากมีอยู่ในใจจริงๆเนี่ย มันทำให้เกิดปีติยินดี ในการบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติต่างๆไม่เบื่อหน่ายเลยไม่เกียจคร้านแม้แต่น้อยเดียว นี่อำนาจแห่ง กุศลธรรม หรือความดีต่างๆนั้นนะ มันตรงกันข้ามกับ อำนาจแห่งอกุศลธรรมคือความชั่ว อันนี้มันทำจิตให้อ่อนแอท้อแท้ในการทำความดี แต่มันให้เข้มแข็งไปในการกระทำความชั่ว มันเป็นอย่างนั้นนี่ ต้องรู้จักลักษณะ ของความดีความชั่วอย่างนี้ ผู้ใดรู้จักลักษณะอย่างนี้แล้วก็จะไม่ ยอมให้ความชั่วนั้นครอบงำจิตได้ จะต้องทำความพอดี ทำความยินดี ในการกระทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพียงแต่จะไปเบื่อหน่าย ความชั่วเท่านั้นแล้ว ไม่ทำความพอใจในการกระทำความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป น้อยหนึ่งความชั่วมันก็กลับจะมีอำนาจขึ้นมา ครอบงำจิตใจอีกเหมือนเดิม มันเป็นอย่างนั้น เรื่องของจิตใจเนี่ย ดังนั้นน่ะพระพุทธเจ้ายัง ทรงสอนให้ พุทธบริษัททั้งหลายนั้น ว่าเมื่อละความชั่วแล้ว ก็จงรีบกระทำความดี เข้าใส่ จิตนี้ไว้ ถ้าขืนล่าช้าไป เดี๋ยวความชั่วมันก็จะเกิดขึ้นมาอีก อันนี้มีอยู่ใน พระพุทธภาษิตจริงๆเนี่ย เมื่อพิจารณาตามพุทธภาษิตนี้ มันก็เป็นความจริงแท้ๆ เช่นอย่างว่า เมื่อผู้ใดลืมนึกถึงเมตตากรุณา ธรรม เหล่านี้อยู่นี่ เดี๋ยวเมื่อมีเหตุไม่ดีกระทบกระทั่งเข้ามา เอ้าความโกรธมันก็โผล่ขึ้นมาในใจแล้ว ยับยั้งไม่อยู่ เพราะมันไม่มีคุณธรรม อันเป็นข้าศึกกับความโกรธนั้นอยู่ในใจ เหตุนั้นความโกรธนั้นมันจึงครอบงำจิตได้ ถ้าผู้ใดขาด ความมักน้อยสันโดษได้อย่างนี้ ภายในจิตใจของผู้นั้นก็ ย่อมถูกความอยาก ความต้องการอะไรต่ออะไรครอบงำจิตใจ ทำให้เกิดความอยากขึ้นไม่มีสิ้นสุด นี่ลองสังเกตดูเป็นอย่างนี้ใจคนเรานะ แต่ถ้าหากว่าผู้ใด บำเพ็ญตนเป็นคนมักน้อยสันโดษเป็นนิสัยติดตัวอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ไอ้ความโลภความ ปรารถนา อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุดนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นในใจเลย มันจะทำความพอเป็นแบบนี้นะ เรามีเท่านี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปดิ้นรน ในสมบัติของผู้อื่นอะไรให้ลำบากลำบน ตนหามาได้เต็มความสามารถเต็มสติปัญญาของตนแล้ว ได้เท่านี้ตนก็พอใจแล้ว นี่เรียกว่าทำความพอให้เป็นคนเรานะ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ ถ้าใครทำความพอไม่เป็นแล้ว มันต้องถูกความโลภครอบงำจิต ผู้นั้นถ้าไม่ เพียรพยายามละ ความอยากอันไม่มีขอบเขตนั่นนะ ให้เบาบางออกไปจากจิตของตัวเองแล้วก็ นั่นแหละเป็นเหตุให้ ได้ไปทำความชั่วแบบนี้นะ เป็นเหตุให้ไป ฆ่าไปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่น เป็นเหตุให้ไปหลอกลวงฉ้อโกง ลักขโมย เอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน เป็นเหตุให้มักมากในกามคุณเมถุนสังโยชน์ บริโภคเท่าไรก็ไม่อิ่ม อิ่มไม่เป็นคนมีความโลภอยู่ในใจแล้ว แล้วว่าความอิ่มในกามไม่มี เพราะผลคือกหาปณะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ หมายความว่าแก้วแหวนเงินทองอะไร ตกลงมาในท้องฟ้าเหมือนกับหาฝนเนี่ย ใครอยู่ที่ไหนเก็บเอาที่นั้น แม้ว่าบุคคลนั้นจะได้สมบัติ มากมายอย่างนั้นแล้ว มันก็ยังไม่อิ่มไม่พอพระองค์เจ้าตรัสไว้ เมื่อบุคคลไม่บรรเทาความโลภนี้ออกจากใจแล้ว ก็เป็นอย่างนั้นนะ บันดาลให้ทำความชั่วดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนไป เล่นการพนันขันต่อ ไปเล่นชู้จากเมียเล่นชู้จากผัวไป นี่อานุภาพแห่งความโลภความไม่ ทำความพอไม่เป็นนะ มันก็บันดาลให้คนเราไปทำบาปอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นนักบวชก็ล่วงวินัย สิกขาบท น้อยใหญ่ต่างๆที่ตนสมทานลงไปแล้ว โดยเฉพาะสมทาน ใน พระปาติโมกข์นะ การบวชเข้ามานี่ก็หมายความว่า เรายินดีพอใจที่จะปฏิบัติตาม พระปาติโมกข์ หรือว่าจตุปริสุทธิศีลสี่นั่นนะ นั่นนะความสำรวมในพระปาติโมกข์ความสำรวมอินทรีย์ ไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาตาเห็นรูปเป็นต้นพวกนี้ ความเป็นผู้ แสวงหาเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ชอบ ไม่หลอกลวงคนอื่นเขาเลี้ยงชีวิต ความเป็นผู้ ทำความพอใจ ในปัจจัยที่ตนได้มา เมื่อได้มาแล้วก่อนจะบริโภคก็พิจารณาเสียก่อน พิจารณาเห็นลงเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นธาตุ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอะไร เราบริโภคอาหารหรือปัจจัยทั้งสี่นี้ ก็เพียงเพื่อ ประทังชีวิตนี้อยู่ไปได้ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้บริโภคปัจจัยสี่นี้เพื่อความสวยความงาม เพื่ออวดอ้างใครต่อใคร พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วจึงค่อยบริโภคปัจจัยสี่นั้น มันจึงไม่เกิดความโลภไม่เกิดตัณหาอะไรขึ้นมากมาย นี่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนะ พุทธบริษัทไว้ แต่คนส่วนมากมันหัก มีแต่ ตีตนตายไปก่อนไข้นั่นแหละ พอได้ฟังท่านแนะนำสั่งสอนตอนนี้ก็ปฏิเสธในใจแล้ว เฮ้ยเรานี่มันทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้เรามันคนชอบสนุกสนาน ชอบเล่นชอบกินมันว่า ฉะไหนเราจะมาทำได้อย่างนี้ มันก็ไปนั่นแหละ ส่วนมากนะ เพราะฉะนั้นจึงว่า แม้จะฟังธรรมมากมายสักเท่าไหร่ ความประพฤติมันก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเก่า เนื่องจากว่ามันปฏิเสธอยู่ในใจแล้วนี่ ไม่ยอมรับเอาไปปฏิบัติตาม ดังนั้นมันจึง ไม่ก้าวหน้าไปได้เลยการกระทำความดีนะ คนเรามันก็มานี่แหละ หลงอยู่ในปัจจัยสี่นี่เองเนี่ย ดวงจิตอันนี้นะ มันจะหลงอยู่กับอะไรถ้าไม่หลงอยู่ในปัจจัยสี่อันนี้นะ หลงเลย ถ้าคนเรานะ่ะมีเงินมีทองมากๆขึ้นมาแล้ววันนี้ก็ เอาละทำตนเป็นเจ้าชู้ไป เป็นคนเจ้าชู้แล้วมีเงินมาแล้ว มีหลายผัวหลายเมียเข้าไป แล้วก็อยากจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ อะไรต่ออะไร มีเงินมากเอาเงินไปซื้อเอา เข้าไปอย่างนี้นะ แทนที่จะ คิดใช้จ่ายเงินทองอันนั้นให้ มันเกิดเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ได้มากๆที่สุด เท่าที่จะมากได้อย่างนี้ไม่เอาใช้จ่ายไปในทางที่ไม่เกิดเป็นประโยชน์อะไรนั้น เพราะว่ายศถาบรรดาศักดิ์หมู่นั้น ถ้าได้มาโดยทางที่ไม่ชอบธรรม มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ถ้าผู้นั้นทำคุณงามความดี ให้เกิดเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น ได้รับยกย่องจากสังคมหมู่ใหญ่ และมีผู้ขอยศถาบรรดาศักดิ์ให้ อย่างนั้นนั่นเรียกว่าได้มาด้วยอำนาจแห่งความดี ที่ได้กระทำ ในปัจจุบันนี้ด้วยแล้วก็ทำความดีมาแต่ในปางก่อนด้วย มาประกอบกันเข้า ดังนั้นจึงได้รับความยกย่องนับถือจากสังคม หมู่ใหญ่ ผู้เป็นประมุขประธานของประเทศ ก็มองเห็น ยินดี ยกย่องขึ้น ด้วยให้ยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นไป อันนี้มันก็เป็น กฎธรรมดาของโลกอันหนึ่ง ซึ่งมันมีมาแต่ไหนแต่ไร แต่บุคคลผู้ที่มีปัญญาแล้ว เพื่อนก็อาศัยลาภอาศัยยศนั่นแหละ ให้ได้ทำความดีต่างๆได้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นไป เพราะคนผู้มีเกียรติมียศนี่มีคนเคารพนับถือมาก ฉะนั้นถ้าหากว่าตนตั้งอยู่ใน คุณงามความดีได้อย่างนี้ คนอื่นเห็นเราทำความดีเข้าไป เขาก็หัดเอาอย่าง หรือว่าเราแนะนำสั่งสอนใคร เขาก็ยอมเชื่อ เพราะเราทำความดีมาให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว นี่การมีลาภมียศได้รับความสรรเสริญเยินยอหมดนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นความชั่วโดยฝ่ายเดียวไม่ใช่ อันมันกลายเป็นชั่วไปได้นั่นเพราะบุคคลไม่รู้เท่าต่างหากหรอก เมื่อได้ลาภได้ยศมาแล้วก็หลงก็เมาไป โดยไม่สามารถที่จะใช้ยศใช้ลาภอันนั้น ให้ทำความดี ให้เป็นที่พึ่งของตนเองและผู้อื่น ได้อย่างนี้นะ นั่นเรียกว่า บุคคลผู้นั้นเป็นผู้ได้ประสบความทุกข์เพราะ หลงลาภหลงยศหลงสรรเสริญเยินยอ หลงความสุขชั่วคราว ในโลกนี้ อย่างนี้แหละอย่างนั้นทุกคนให้ต้องเรียนรู้ไว้ เมื่อเรียนรู้ไว้แล้วก็จะไม่เดือดร้อนในภายหลัง แม้ตนไม่มีลาภไม่มียศไม่ได้รับความสรรเสริญเยินยอ จากคน หมู่ใหญ่ก็ตาม ก็ไม่ต้องเดือดร้อน แต่ขอให้ทำความดีไปเท่านั้นแหละ ฝึกตนไป ข้อสำคัญมันก็อยู่ที่การฝึกตนนี่แหละ เมื่อเราฝึกตนให้เป็นคนดี ทำความดีให้ปรากฏแก่สังคมเข้าไป ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ ก็ย่อมจะได้รับความยกย่อง จากสังคม ผู้ดีทั้งหลาย เช่นเดียวกันแหละ ในการต่อไป แต่การทำความดีนี่ เมื่อทำยังไม่พร้อมอย่างนี้นะ แล้วจะให้มันมีผลปรากฏขึ้นให้เห็นได้นะ ในปัจจุบันนี้นะมันไม่ได้อะ มันไม่ได้ ความดีอันใดที่ ตนยังบำเพ็ญให้เต็มอัตรายังไม่ได้นั้น มันยังไม่ปรากฏผล มันเป็นอย่างนั้น อันมันปรากฏผลมาอยู่นี่ มันมีความดีสองประเภทมาสมทบกัน ความดีที่บุคคลกระทำมาแต่ชาติหนหลัง ส่วนหนึ่ง แล้วก็มาทำความดีให้เกิดให้มีขึ้นในปัจจุบันนี้อีกส่วนหนึ่ง สมทบกันเข้าอย่างนี้ นั่นแหละมันจึง ปรากฏเด่นในสังคม ต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่นพระพุทธเจ้าอย่างนี้แหละ ก็เมื่อพระองค์ทำความดีมาในสงสาร นานแสนนานตั้งสี่อสงไขยปลายแสนมหากัป นั่นแหละ ดังนั้นเมื่อพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์อยู่นั้น ก็ตามตำราท่านก็กล่าวว่าบรรดา พระราชามหากษัตริย์ในประเทศราชต่างๆนั้น ยกย่องสรรเสริญส่งบรรณาการมาถวาย อยู่เรื่อยไป อย่างนี้แหละ แม้ประชาราษฎร อยู่ในกรุงกบิลพัสนั่นก็เคารพยำเกรงมาก นับถือมากตลอดถึง พระราชวงศ์ต่างๆ ไม่มีใครรังเกียจ ท่านเมื่อพระองค์เสด็จออกบวชแล้ว เมื่อได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้วอย่างนี้ พระกิตติคุณอันนั้นก็ระบือไป ในโลกธาตุอันนี้ ไม่ว่าแต่มนุษย์ตลอดถึงเทวดาอินทร์พรหม ก็นิยมนับถือยกย่องส่องสาธุการ สนั่นหวั่นไหว ตอนที่พระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วใหม่ๆ ดังนั้นแหละพระศาสดาจึงสามารถ โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ ก็เพราะเหตุว่า พระองค์ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้น ได้แก่พระอรหัตตคุณนั่นแหละ แล้วกับพระคุณพิเศษอย่างอื่นๆอีก อันซึ่งเป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า นั่นประกอบกันเข้าอย่างนี้ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จึงได้ยกย่องสรรเสริญเคารพสักการะบูชา นี่สำหรับผู้ที่มีบุญนะ คนมีบาปอยู่ในหัวใจนะ บาปนั่นมันบันดาลไม่ให้เลื่อมใสนับถือ เหมือนอย่างพวกเดรัจฉีอย่างนี้นะ พวกนักบวชนอกพุทธศาสนา บางพวกก็ นับถือเลื่อมใส มามอบกายถวายตัวเป็นสาวกของพระองค์ ก็มีอยู่ มากพอได้เหมือนกันนะแต่ครั้งพุทธกาลนะ แต่บางพวกก็ถือมั่นในทิฏฐิความเห็นของตน ในลัทธิของตน ไม่ยอม มา มอบกายถวายตัวเป็นสาวกของพระองค์เลย แม้พระองค์จะพยายาม อบรมแนะนำเอาอย่างไรอย่างไร มันก็ไม่ยอมลง อย่างนี้แหละ ก็แสดงว่า คนเหล่านั้นนะ มันมีความเห็นผิดหนาแน่นอยู่ในจิตใจมากมายมาหลายชาติหลายภพ แล้ว คนพวกใดแม้จะหลงไป แต่หากว่าภายหลังมา ได้พบกับพระพุทธเจ้าแล้วอย่างนี้ บุญกุศลที่เพิ่นทำมาแต่ก่อนมันก็มาดลบันดาลให้รู้สึกตัวได้ ให้เห็นว่าลัทธิที่ตนนับถืออยู่นั่น ไม่ถูกทาง ไม่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ได้ ก็จึงได้หันเข้าไป นับถือพระพุทธศาสนานี่ ไปยอมตัวเป็นสาวกบางพวกขอบวชกับพระองค์ บางพวกก็ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ในพุทธศาสนานี้ นี่แหละให้พึ่งพากันเข้าใจ เหตุปัจจัยของชีวิตนี่ตามเป็นจริง ผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้ว ก็จะมามองดูตัวเอง ว่าตนเองนี่ต้องมีบุญได้ทำมาแต่ชาติก่อนด้วย แล้วชาตินี้ตนก็ได้ทำบุญกุศลสืบต่อ นั่นแหละตนถึงได้มีศรัทธามั่นใน พระพุทธศาสนาอันประเสริฐนี้ จึงไม่นิ่งนอนใจ อยู่แต่ความดีในขั้นต่ำเท่านั้น เพราะว่าความดีเนี่ยมันมีทั้งขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูง นี่ต้องพยายาม บำเพ็ญกุศลความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อทำความดีในขั้นต้นนี่ยังไม่สมบูรณ์ ก็พยายามทำให้สมบูรณ์ไป เช่นอย่างการให้ทานหมู่นี้ การกราบการไหว้การแสดงความเคารพนบน้อม ต่อบุคคลที่ควรเคารพนบน้อมต่อสถานที่ควรเคารพ ก็ทำความเคารพไป แล้วขั้นต่อไปนั้นก็ก้าวไปสู่ขั้นศีล พยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ให้ได้ เพราะว่าศีลนี่มันเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้บาป เกิดขึ้นใน จิตใจอันนี้ ถ้าบุคคลไม่ สมทานมั่นในศีลแล้วก็ นั่นแหละมันก็ไม่พ้นจากบาป ไม่พ้นจากการทำบาป แล้วบาปนั้นมันก็จะตามสนองให้เป็นทุกข์ไป นั่นผู้มาพิจารณาเห็น เหตุผลอย่างว่านี้แล้วมันก็เป็นผู้รักษาศีลนะ เป็นผู้สำรวมในศีล เมื่อมีศีลแล้วก็ยังไม่พอมองดูจิตใจของตัวเองก็ยังมัวหมองอยู่ด้วยกิเลส บางสิ่งบางอย่าง เช่นความรักความชังอย่างนี้ก็ยังมี ความหลงความเมา เมาในความคิดเมาในอารมณ์ที่ตนเองยึดถือเอาไว้ละไม่ได้ มาพยายามบำเพ็ญสมาธิภาวนาเข้าไป ทำอย่างไรใจจะสงบระงับก็ทำลง อดกั้นทนทานเข้าไป เพ่งเข้าไป ทำอย่างไรใจมันจะสงบมันจะวางอารมณ์ต่างๆได้ ก็ทำลงไปก็ไม่นอกเหนือไปจากสติสัมปชัญญะ นี่เอาสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุมจิตเพ่งอยู่ภายใน ไม่ให้มันคิดฟุ้งส่งใจออกไปข้างนอก มากมายหลายเรื่อง เมื่อใจสงบลงไปแล้วก็ สบายไปขั้นหนึ่งนะอันนี้นั่น แสดงว่าบาปอกุศลมันระงับไป ใจมันจึงสงบลงได้ เมื่อใจสงบลงแล้วเท่านั้นก็ยังไม่พอบัดนี้ เมื่อมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งเข้ามามันก็ยัง หวั่นไหวไปได้อยู่แค่ใจสงบเท่านั้นนะ บัดนี้เมื่อมันเป็นเช่นนั้นแล้ว ก็เจริญปัญญาสิ ถ้ารู้ว่าจิตตนมันยังหวั่นไหวอยู่ กับสิ่งที่มากระทบกระทั่งนั้น ก็เพ่งพิจารณาเรื่องที่มากระทบกระทั่งนั้นมันก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดแล้วดับไปเมื่อเป็นเช่นนี้จะหวั่นไหวไปทำไม หวั่นไหวกับของไม่เที่ยงทำไม หวั่นไหวกับสิ่งเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนเราเขาอะไรทำไมอ่ะ นี่ปัญญาสอนใจเข้าไปอย่างนี้แล้วมันก็ จิตนี่มันก็ไม่หวั่นไหวแบบนี้นะ เพราะมันเห็นแจ้งแล้วนะ เมื่อจิตนี่ไม่หวั่นไหวก็รักษาสมาธิไว้ได้ เมื่อรักษาสมาธิไว้ได้ก็รักษาปัญญาไว้ได้ เพราะปัญญาประเภทนี้มันย่อมเกิดจากสมาธิ อย่างที่เคยพูดมาบ่อยๆอยู่แล้ว เพราะนั้นทุกคนผู้ ปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นไปแล้ว ก็อย่าไปหลงหลักนี้ ถ้าพิจารณาเห็นว่าตนนี่ พิจารณาอะไรไม่ค่อยแจ่มแจ้ง ไม่ค่อยรู้ชัด หาเหตุหาผลอะไรก็ไม่พบ นั่นแสดงว่าสมาธิยังไม่ หนักแน่นพอ ก็ต้องหยุดพิจารณาแล้วไปเพ่งจิตให้มัน สงบให้มันหนักแน่นลงไปก่อน อย่างนั้นเมื่อจิตสงบหนักแน่นลงไปแล้ว ก็จึงค่อยพิจารณาเรื่องที่ต้องการอยากรู้อยากเห็นนั้นต่อไป เป็นอย่างนั้น เมื่อพิจารณาเห็นอะไรชัดตามเป็นจริงแล้วก็ปล่อยก็วาง ไม่ใช่พิจารณาแล้วให้ยึดถือเอาไว้นะ พิจารณาเห็นแล้วปล่อยวางนะ พิจารณาเห็นแจ้งเพื่อปล่อยวาง นั่นให้เข้าใจอย่างนั้น เมื่อปล่อยวางแล้วจิตก็สงบอยู่ โดยความรู้ความเห็น อัน จริงใจนั้น ต่อไป ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้